สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะฮะเราจะมารีวิว microphone ไร้สายนะครับจากทาง Rode นะฮะที่มีชื่อว่า Rode Wireless Micro ตัวนี้ครับผม ก็ต้องบอกเลยว่า Rode Wireless Micro เนี่ยก็เป็น microphone ที่ทำออกมาเพื่อใช้กับมือถือโดยเฉพาะเลยนะครับเขาจะมีทั้งเวอร์ชั่นที่เป็น Rode Wireless Micro แบบ Lightning นะครับก็คือสามารถเอาไปเชื่อมต่อกับ iPhone รุ่นที่ยังเป็น Type Lightning อยู่นะครับตั้งแต่ iPhone 14 Series ลงมานะครับก็จะใช้เป็นตัว Lightning Port ตัวนี้เนาะแล้วก็สำหรับสาย Type C นะครับสำหรับ iPhone 15 Series ขึ้นไปนะครับรวมไปถึง Android แล้วก็ DJI Osmo Pocket 3 นะครับก็จะใช้เป็นตัว Type C เวอร์ชันตัวนี้เนาะซึ่งทาง Rode ส่งมาให้เราทั้ง 2 เวอร์ชันเลยก็ขอบพระคุณมากๆนะครับแต่วันนี้เรารีวิวตามความจริงอะไรดีเราบอกดีอะไรพิจารณาเราบอกพิจารณาเนาะแล้วก็ในวันนี้เราจะใช้เป็นตัว Type C เวอร์ชันนะครับ เพราะว่าผมไม่มี device ที่เป็นแบบ Lightning เลยนะครับ iPhone ก็เป็น iPhone 15 Pro Max เนาะแล้วก็ตัว Osmo Pocket 3 ก็เป็น Type C นะครับ อย่างตอนนี้ที่ผมอัดอยู่ก็ใช้เป็น Osmo Pocket 3 ซึ่งไม่ว่าจะเป็นตัว Type C หรือว่าเป็นตัว Lightning นะครับ ก็เสียงมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ มันต่างกันแค่เรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อเฉยๆนะครับ คุณภาพเสียงก็ให้มาดีเหมือนกันทั้งคู่เลย ก็ต้องบอกก่อนว่าทั้ง 2 เวอร์ชันนี้นะครับ มีทั้งหมด 2 สีนะครับ ก็คือสีขาวและสีดำนะ ถ้าเกิดคุณอยากได้สีดำในแบบ Type C เนี่ยก็มีให้นะครับ หรือคุณอยากได้สีขาวในแบบ Lightning ก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมสามารถไปเลือกกันได้นะครับราคาตัวน้องเนี่ยสุดที่อยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาท ซึ่งคุณฟังตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหไม่ตัวแค่นี้ราคา 5,000 กว่าบาท แต่คุณลองฟังสรรพคุณมันก่อนว่าเออมันมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดนะเดี๋ยวเราไปดูตัวจริงของทั้ง 2 ตัวกันเลยดีกว่านะครับสีเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับนี่คือหน้าตาของน้องนะครับทั้งสีดำแล้วก็สีขาวเนาะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นสีด้านเวลาสะท้อนแสงเนี่ยมันก็จะวิบวับแบบนี้เลยพอเป็นสีด้านแล้วเนี่ยนะครับการดูแลรักษานะครับความเปื้อนความอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายกว่าที่เป็นแบบ glossy เนาะนะครับแล้วก็พอร์ตชาร์จก็จะอยู่ด้านหลังตัวเคสนะครับพอร์ตชาร์จก็จะเป็นแบบ Type C แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับอยู่ตรงนี้เป็น 1 จุดเห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูข้างในในส่วนของตัวสีดำก่อนนะครับนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะสีของ microphone เนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับจะเป็นกระจกก็เวลาใช้งานก็ดูแลรักษาด้วยนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น receiver เนาะนะครับเดี๋ยวเราเอามาให้ดูไหมนี่นะครับถ้าเป็นตัว Lightning เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับการเชื่อมต่อเป็น Lightning แล้วก็มีสัญลักษณ์ Rode อยู่ตรงตัวรับเนาะนะครับตัว RX นะฮะแล้วคุณก็เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ในตัวส่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะสีดำเงาแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีแม่เหล็กนะครับในการชาร์จแบตกับตัวเคสเนาะก็ให้ลอกพลาสติกออกก่อนใช้งานด้วยนะครับแล้วก็ข้างๆนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับมีไฟแสดงสถานะนะครับอยู่ข้างๆ1จุดนะแล้วก็ด้านบนนะครับจะมีแผงตัว microphone อยู่นะครับการรับเสียงของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ omnidirectional นะก็คือรับเสียงแบบ 180 80 องศานะครับ มันจะต่างกับ Directional อยู่เดี๋ยวเราไปอธิบายในส่วนของสเปคที่หลังเนาะให้ดูหน้าตาค่าคาวประมาณนี้ก่อนนะครับอ่ะสีดำจะเป็นประมาณนี้นะถูกใจไม่ถูกใจลองดูนะครับ ต่อมาสีขาวนะครับ สีขาวก็จะเป็นแบบนี้ ขออภัยด้วยคือ 1 ตัวอยู่กับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือมันก็เหมือนกันนะครับ แค่ต่างแค่เรื่องสีเฉยๆนะครับ สีเนี่ยมันก็จะเป็นสีเงาเงานะครับในส่วนของตัวส่งเนาะเออประมาณนี้อ่ะแล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรมาให้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็โอเค ตัวส่ง 2 ตัว ตัวรับ 1 ตัว แล้วก็เคสชาร์จ 1 ตัวนะครับ อันนี้คือที่คุณจะได้ไป แล้วก็จะมีในส่วนของสายชาร์จนะครับที่เป็น SC22 นะครับที่เป็น USB-C to C อันนี้เป็นสายชาร์จตัวเคสเขาก็ให้มา 1 ตัวนะครับ และที่สำคัญก็คือเขาให้ตัว Furry Windshield มาให้ด้วยนะครับ มันจะเป็นเคสเนาะแล้วก็ติดกับ Windshield นะครับเอามาให้ด้วยในตัว ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อพิจารณา ข้อดีก็คือว่าโอเคคุณใส่เคสปุ๊บอะมันสามารถปกป้องในส่วนของตัว microphone ได้ดี แล้วก็แถมมี windshield มาให้ด้วยในตัวถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดคุณใส่เคสปุ๊บเนี่ยคุณจะไม่สามารถใส่กล่องชาร์จได้นะครับเพราะว่ากล่องชาร์จเนี่ยก็ทำมาพอดีนะครับกับตัว microphone แล้ว ถ้าเกิดคุณไปใส่เคสมี windshield มาเนี่ยนะครับคุณไม่สามารถเอากลับเข้ามาชาร์จในเคสได้นะครับอันนี้มันก็จะเป็นข้อพิจารณาเพราะว่าคุณจะต้องถอดถอดใส่ใส่ถอดถอดใส่ใส่แล้วก็ในส่วนของตัว microphone เนี่ยมันไม่สามารถชาร์จผ่านสายได้ มันต้องชาร์จผ่านเคสเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งของเจ้าตัว windshield ที่เขาให้มาเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไม่พูดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของแม่เหล็กคุณสังเกตไหมว่าผมติด microphone เนี่ยผมไม่ได้แบบหนีบกับเสื้อเลยนะครับมันจะเป็นแม่เหล็กนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูเนาะนี่นะครับแม่เหล็กจะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับและสลักโลโก้ RODE ไว้นะครับถ้าเกิดว่าผมสไลด์ออกเนี่ยก็ ออกได้เลยนะครับแม่เหล็กเนี่ยก็ติดทนทานดีนะแล้วก็ไม่เหนียวจนเกินไปด้วยในบางแบรนด์ทำแม่เหล็กมันเหนียวมากจนแบบมันดึงไม่ออกอ่ะบางทีแบบมันไปขูดกับตัวหนีบปกเนี่ยนะครับมันก็เป็นรอยเนาะแต่ว่าอันนี้คือแม่เหล็กเนี่ยดูดกำลังดีเลยนะครับผมคือเขย่ายังไงมันก็ไม่ออกอ่ะนะอันนี้ก็แถมมาให้ทั้งหมด2ตัวเลยนะครับติดกับตัว microphone เลยอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเวลาคุณเอาตัว microphone กลับเข้าไปเนาะนี่แล้วก็ปิดเคสชาร์จเนี่ยมันจะขึ้นไฟสีเหลืองๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเนาะก็คือมันจะมีไฟแสดงสถานะตรงนี้นะว่าชาร์จเต็มหรือไม่เต็มยังไงนะครับถ้าเป็นสีเหลืองก็ระดับกลางถ้าเป็นสีแดงก็ต่ำแล้วก็ถ้าเป็นสีเขียวก็คือชาร์จเต็มนั่นเองนะครับอ่ะเรื่องของอุปกรณ์ภายในกล่องผ่านไปแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องของสเปคกันบ้างนะครับสเปคที่ชูโรงในไมค์ Wireless Micro ตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยคือ Auto Gain Assist นะครับหรือ Intelligent Gain Assist ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ Rode เขาชูโรงในแบรนด์เขามากๆนะครับกับ microphone ทุกๆตัวของเขาเนาะ Intelligent Gain Assist เนี่ยนะครับมีประโยชน์ยังไงสำหรับคนที่ไม่เคยใช้เนาะคือมันมีประโยชน์เวลาคุณต่อ microphone นะแล้วคุณปรับเสียงกล้องไม่เป็นหรือคุณรีบใช้มากๆจนคุณไม่มีเวลาปรับเสียงกล้องอะเจ้าตัว Auto Gain Assist นี่แหละมันก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการปรับเสียงไมค์นะครับซึ่งมันจะไม่ทำให้เสียงไมค์เราเนี่ยดังหรือว่าเบาจนเกินไปนะครับแล้วก็ Intelligent Gain Assist ของทาง Rode เนี่ยเอาไปใช้งานได้จริงนะคือบางที Auto Gain ในบางแบรนด์อะบางทีก็ปรับดังเกินไปบางทีก็ปรับเบาเกินไปแบบจนใช้งานจริงไม่ได้แต่สำหรับเจ้าตัว Rode Wireless Micro หรือว่าของแบรนด์ Rode เนี่ยตัว Intelligent Gain Assist เขาเนี่ยใช้งานได้นะครับผมใช้ทั้งกับตัวรุ่นพี่เขาอย่างตัว Rode Wireless Me หรือตัว Wireless Go 2 มาแล้วนะซึ่ง Auto Gain Assist เขาเนี่ยใช้ได้เลยนะครับแล้วผมใช้กับตัว รุ่นน้องอย่าง Rode Wireless Micro เนี่ยก็คือเอาไปใช้งานได้จริง ถ้าผมแนะนำก็คือคุณเปิดไว้ดีกว่า แล้วยิ่งใช้กับพวกสมาร์ทโฟนด้วยแล้วเนี่ย คือสมาร์ทโฟนมันไม่ได้เหมือนกับกล้องใหญ่ที่เราสามารถปรับเสียงความดังความเบาได้เองเนาะ ถ้าเป็นอย่าง Android ก็อาจจะสามารถทำได้ แต่อย่าง iPhone อย่างเงี้ยนะครับ มันไม่สามารถทำได้ถ้าเกิดเราไม่ใช้แอปแยก ถ้าเกิดเราใช้แอปกล้องของทาง iPhone เองเนี่ย เราไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะให้ไมค์เรามันดังหรือไมค์เรามันเบาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่สามารถตั้งค่าเองได้ การที่เรามี Auto Gain Assist เข้ามาช่วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับสำหรับคนใช้สมาร์ทโฟนในการต่อไมค์แยกเนาะ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องดีนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องชูโรงของทาง Rode เขาเนาะ อย่างต่อมาก็คือเรื่องของสเปคไมค์นะครับ ตัวนี้ใช้ไมค์แบบ 24 บิตนะครับ แล้วก็ Sample Rate อยู่ที่ 48,000 เฮิรตซ์ซึ่งเป็นเกรดระดับสตูดิโอเลย จะได้ความชัดความใสแบบที่คุณกำลังได้ยินอยู่ณตอนนี้เลย ซึ่งสเปคไมค์กับราคา 5,000 นิดๆเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรจะคุ้มแล้ว แล้วก็ Polar Pattern เนี่ยนะครับ หรือการรับเสียงเนี่ยก็เป็นแบบ Omni Directional นะครับ ก็คือการรับเสียง 180 องศาเนาะ การรับเสียง 180 องศาเป็นยังไง คือโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับตัว microphone ที่เป็นแบบหนีบปกเสื้ออย่างเงี้ย มันจะรับเสียงเป็นแบบ cardioid ก็คือ cardioid ก็คือรับเสียง 45 องศาแบบนี้นะครับ ทางเดียวเลยเนาะ ซึ่งข้อเสียของการรับเสียงทางเดียวแบบนี้ก็คือเวลาคุณถือไมค์ไม่ตรงปากนะครับ คุณถือเอียงแบบนี้หรือว่าอะไรนิดหน่อยเนี่ยนะครับ เสียงที่ได้รับเนี่ยมันก็จะไม่ได้เต็มที่เนาะ แต่ว่าเจ้าตัว Rode Wireless Micro ตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะมีไมค์ข้างๆตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะรับเสียงทั้งทางซ้าย แล้วก็จะมีทั้งรับเสียงทางขวานะครับ
การรับเสียงแบบนี้ก็จะเรียกว่า omnidirectional นะครับก็คือการรับเสียงแบบ 360 องศานะ
ข้อดีของการเป็นอย่างนี้ก็คือเวลาคุณเอียงไมค์ซ้ายเอียงไมค์ขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ยังได้ความชัดเจนของเสียงอยู่ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีมากๆ เวลาคุณหนีบปกเสื้ออย่างเงี้ยนะครับ ในบางกรณีที่คุณแบบไม่ได้ใช้แม่เหล็กเนาะ มันอาจจะไม่ได้หนีบตรงๆเงี้ย คุณหนีบข้างๆอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบตัว cardioid ธรรมดาเนี่ยนะครับ เสียงที่ได้อะมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่พอมันเป็น omnidirectional ที่มันมีไมค์ด้านข้างด้วยเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถทำให้รับเสียงได้แบบเต็มที่นั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อดีของการที่เป็น omnidirectional นะ แล้วก็อย่างต่อมาก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่อ่ะสามารถใช้ได้ถึง 7 ชั่วโมงในส่วนของ microphone เนาะ แล้วก็ตัวเคสชาร์จเนี่ยสามารถใช้ได้ 2 ครั้งนะครับ ก็คือ 14 ชั่วโมงนะครับ รวมกับแบตเตอรี่ที่อยู่ในไมค์แล้วเนี่ยนะครับ สามารถใช้ได้สูงสุด 21 ชั่วโมงเลยทีเดียว เป็นอะไรที่แบบโอ้โห ไม่นึกเลยว่า microphone ตัวแค่นี้จะใช้ได้ถึงตั้ง 21 ชั่วโมงเลยนะเว้ย กับการใช้พร้อมกับเคสชาร์จอะคือแค่ตัวมันตัวเดียวเนี่ยก็ใช้ได้ตั้ง 7 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ยาวนานมากจริงๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้ในการอัดคลิป หรือว่าคุณจะเอาไปใช้ในการไลฟ์สดอะผมมั่นใจเลยว่าแบตเตอรี่มันเพียงพอแน่นอนนะฮะ เท่านั้นยังไม่พอนะครับสำหรับตัวที่เป็นแบบ USB-C เนี่ยนะครับสามารถใช้ได้ทั้งกับตัว Osmo Pocket 3 ก็คือผมกำลังอัดอยู่ตอนนี้ แล้วก็สามารถใช้ได้กับแล็ปท็อปนะครับอย่าง MacBook หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับที่มีพอร์ตเชื่อมต่อ Type C เนี่ยนะครับก็สามารถใช้ microphone ตัวนี้ได้เลยนะครับไม่ได้เพียงแค่ใช้ได้กับสมาร์ทโฟนเท่านั้นยังสามารถใช้กับ device อื่นๆได้อีกด้วยนะ อันนี้คือแม่งแบบโคตรจะ multifunction เลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองดูนะครับว่าถ้าเราใช้กับมือถือเนี่ยนะครับเสียงที่ได้จะเป็นยังไงเนาะมือถือที่ผมจะใช้ test ก็จะเป็น iPhone 15 Pro Max นะครับซึ่งเรารู้กันดีว่าแอปกล้องของ iPhone เนี่ยเราไม่สามารถตั้งไมค์ตั้งอะไรเองได้ เสียงที่ได้ก็จะเป็นเสียงมาจาก Auto Gain Assist แท้ๆเลยนะก็ลองไปฟังดูว่าเป็นยังไงนะครับ
ฮัลโห
นะครับ ตอนนี้ก็คือเสียงจากเจ้าตัว Rode Wireless Micro ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าการเชื่อมต่อง่ายมากๆนะครับ ผมเสียบปุ๊บดึงตัว microphone ออกจากเคส ก็คือเชื่อมต่อได้เลย มุมอาจจะดูกดหน่อยนะขออภัยด้วย เสียงที่ทุกท่านได้ยินนะครับ ก็คือเสียงจากเจ้าตัว microphone Rode Wireless Micro ตัวนี้นะครับ ซึ่งในฟังก์ชันของตัวแอป Rode Central เนี่ยนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้หลายอย่างมากเลยนะ อย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือในเรื่องของ noise reduction มีให้เลือกปรับทั้ง 2 ระดับ ซึ่งแบบดีมากๆ ก็เวลาคุณแบบไปถ่ายข้างนอกอะไรเงี้ยนะครับ คุณก็สามารถปรับตัว noise reduction เนี่ยนะครับได้ที่ตัวแอป Rode Central เลย มันก็จะช่วยลดเสียง noise ได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไป test เสียง noise กันเลย
และนี่ก็คือการ test เสียง noise reduction นะครับ อันนี้คือผมเปิดเสียง noise ไว้อยู่เนาะ ทุกท่านน่าจะได้ยินนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไล่ทีละ step เนาะ อันนี้เป็นแบบปิด noise reduction อยู่นะ ต่อไปเราจะไปเริ่มจาก low noise reduction นะครับ มันจะมี low กับ high เนาะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ low กันเลยนะครับ และนี่ก็คือโหมด low ใน noise reduction นะครับ ก็ลองฟังดูว่าตัดเสียงรบกวนได้มากขนาดไหน ต้องบอกว่าอันนี้คือผมเปิดเสียงไว้ดังมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่แบบเปิด low noise reduction เนาะของเจ้าตัว Rode Wireless Micro นะครับ ลองฟังดูว่าเป็นยังไงนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่ high profile ดูนะครับว่าถ้าเราเปิด high noise reduction แล้วเนี่ยมันจะช่วยได้หรือเปล่านะครับ และนี่ก็คือเสียงจาก Rode Wireless Micro ในโหมด high noise reduction นะครับ ก็คือโหมดสูงสุดละของการตัด noise นะครับ ก็ลองฟังดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง ผมคิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะพอสมควรนะสำหรับคนที่แบบไปถ่ายคลิปกลางเมือง หรือว่าถ่ายคลิปตอนที่มันมีเสียงรบกวนเยอะๆเนี่ย ผมว่าโหมดเนี้ยมันน่าจะช่วยได้เยอะ อันนี้ก็ลองฟังดูว่าเป็นยังไงนะครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับ ได้ไปดูฟังก์ชันของ Noise Reduction มาแล้วนะครับ นอกจากนี้เจ้าตัว Rode Wireless Micro เนี่ยนะครับ ก็มีฟังก์ชันในเรื่องของการอัดนะครับที่เป็นแบบโมโนแล้วก็สเตอริโอด้วยนะ โดยปกติแล้วเนี่ย microphone ที่เชื่อมต่อกับมือถือเนี่ยส่วนมากจะอัดได้แค่แบบโมโนเท่านั้นนะ จะไม่สามารถอัดแบบแยกสเตอริโอได้นะครับ แต่สำหรับเจ้าตัว Rode Wireless Micro ตัวนี้สามารถอัดแยกนะครับเป็นแบบโมโนหรือจะเป็นแบบสเตอริโอก็ได้ เพราะ microphone มันมีให้ทั้งหมด 2 ตัวเนาะก็คือ 2 พิธีกร เวลาคุณอัดแบบสเตอริโอมาเนี่ยมันจะแยกซ้ายขวาของตัวพิธีกรให้ ซึ่งเวลาคุณเอาไปตัดต่อเนี่ยนะครับมันจะสามารถเอาไปปรับได้เยอะมากๆนะครับอย่างเช่นพิธีกรคนที่ 1 พูดเสียงดังมาก จนกลบพิธีกรคนที่ 2 ไปเนี่ยเราก็สามารถปรับเสียงตัวนี้ให้พิธีกรคนที่ 1 ลดเสียงลงมา แล้วก็เพิ่มเสียงของพิธีกรคนที่ 2 ขึ้นได้นะครับถ้าเกิดคุณอัดแบบสเตอริโอเนาะเวลาคุณเอาไปตัดต่อเนี่ยมันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆนะฮะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของการรีวิวเจ้าตัว Rode Wireless Micro ทั้ง 2 ตัวและ 2 เวอร์ชันนะครับคือผมไม่ได้ test ตัวเวอร์ชัน Lightning อ่ะก็คงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆมันเหมือนกันนั่นแหละนะครับแค่การเชื่อมต่ออันนึงมันเป็น Lightning กับอันนึงมันเป็น Type C เฉยๆเนาะสรุปโดยรวมแล้วนะครับถามว่าน่าใช้ไหมนะครับกับงบประมาณ 5,000 บาทเนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มมากแล้วนะครับกับการที่เขาให้ อุปกรณ์มาเยอะมากมากกว่าแบรนด์อื่นๆที่ผมเคยใช้ด้วยซ้ำแล้วก็วัสดุนะครับที่ผมได้ลองใช้งานมาเนี่ยอยู่กับน้องเขามาเนี่ยก็คือมันทำออกมาได้ดีมากจริงๆ แล้วก็วัสดุไม่มีความก๊องแก๊งเลยด้วยตามแบบชื่อชั้นแบรนด์ของทาง Rode เนาะแล้วก็เรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยส่วนตัวผมและผมชอบมากทั้งในเรื่องของการใช้แบบ noise reduction ก็ดี หรือว่าในเรื่องของการแบบใช้แบบปกติเนี่ยนะครับเสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่ตอนนี้คุณก็ลองฟังดูว่ามันเป็นยังไงนะคือมันเสียงใสมากๆอ่ะแล้วผมชอบเสียง Rode อยู่แล้วเว้ยมันเป็นเสียงที่เข้ากับ character ผมได้แบบดีที่สุดแล้ว แล้วก็ความชัดเจนของมันเนี่ยคือไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะเลยนะ รวมไปถึงแบตเตอรี่ก็ถือว่าอึดมากๆนะครับ พอเราพูดถึง microphone ที่ใช้กับมือถือเนี่ย เราก็จะเป็นห่วงอยู่อย่าง 2 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือว่าคุณภาพเสียงมันจะดีไหม อย่างที่ 2 ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่มันจะอยู่ได้นานไหมนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Rode Wireless Micro เนี่ยนะครับ มันสามารถทำได้ดีทั้ง 2 อย่างเลย ทั้งในเรื่องของคุณภาพเสียงที่ดี ทั้งในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานมากๆ ใช้งานครั้งหนึ่ง7 ชั่วโมงอะคุณ แล้วชาร์จกับเคสได้อีก 2 รอบรวมเป็น 21 ชั่วโมงอะคือมันโคตรจะสุดมากจริงๆ แล้วเจ้าตัว microphone ตัวนี้สามารถเอาไปใช้ในการ live stream ได้นะครับ แล้วก็เสียงใน live stream เนี่ยก็เป็นเสียงเดียวกับการที่ใช้ตอนอัดคลิปเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าพอไปไลฟ์แล้วเสียงมันจะแตกเสียงมันจะพังนะ ไหนจะแบบใส่ฟังก์ชัน Auto Gain Assist มาอีก คือแบบโอ้โห ให้มาเยอะมากจริง คุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับ คืออันนี้ที่เราพูดว่าคุ้มเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าเขาสปอนนะคุณ คือมันดีมากจริงๆ ถึงบอกว่าคุ้มนะครับ คือคนที่ติดตามช่องผมมานานจะรู้ดีว่า ถ้าเกิดว่าอันไหนไม่ดีผมก็จะบอกไม่ดีเนาะ แล้วก็เจ้าตัว Rode Wireless Micro ตัวนี้สามารถปรับพวกค่าต่างๆเนี่ยนะครับผ่านแอปเจ้าตัว Rode Central ได้เลยนะครับ สามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะ คือจำเป็นที่ต้องโหลดมานะ เพราะว่าเจ้าตัว Rode Wireless Micro มันไม่มีหน้าจอให้ปรับอะไรเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องปรับกับทางแอปพลิเคชันของ Rode Central เท่านั้นนะฮะ ซึ่งการดูค่าเปอร์เซ็นต์ การอัพเฟิร์มแวร์ การดูแบตเตอรี่เนี่ยทุกอย่างก็คือต้องปรับผ่านแอปนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อพิจารณาหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย microphone ที่ใช้กับมือถือเนี่ยส่วนมากก็เป็นแบบนี้หมดแหละ แล้วก็ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันน่ะก็เสถียรดีราบรื่นนะครับ ไม่มีกระตุกแล้วก็ UI ดูง่ายเข้าใจง่ายมากๆนะ อันนี้ก็คือจะทั้งหมดทั้งมวลนะครับของการรีวิวเจ้าตัว Rode Wireless Micro ในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทาง Rode อีกทีหนึ่งนะครับที่ส่ง microphone ดีๆแบบนี้มาให้เราได้รีวิวกันเนาะ ใครสนใจนะครับก็สามารถกดลิงก์นะครับใต้ description ผมได้เลยเนาะ แล้วก็หากผมพูดอะไรผิดพลาดเป็นคลิปนี้ก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่มีประสบการณ์หรือว่าซื้อไปใช้แล้ว อยากจะมาแชร์ moment อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอกันได้นะ โอเค วันนี้ผม IMOCHY ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะฮะ ใครชอบคลิปอะไรอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ